เฮ้ยลง สวัสดีครับสวัสดีนะครับผม อ่ะวันนี้นะครับก็ มาอยู่กับพลายอ๊อดนะครับที่ลำธารนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพาเขาไปอาบน้ำที่ลำธารกันเนื่องจากว่าน้ำฝนตกนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมน้ำที่สายยางก็ไม่ค่อยจะไหลเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ส่วนมากจะต้องไปอาบกันที่ลำธารนะดูพลายอ๊อดที่ครับสภาพ ทุกวันเลยนะครับสภาพก็ เนาะช้างที่อยู่นอกโรงก็ โดยประมาณเนี้ยครับผมคือเขาต้องอยู่ เอ่อ เอ่อกับโคลนนะครับที่หลักเขาก็จะมีโคลนหน่อยเพราะว่าฝนตกนะครับผมก็เราพยายาม ให้มีโคลนน้อยหนึ่งนะแต่ก็เล่นโคลนทุกวันนะมันเป็นธรรมชาตินั่นแหละครับช้างเวลามีโคลนให้เล่นเขาก็จะเล่นโคลนนะครับผมอย่างพลายอ๊อดเรานะครับเนื้อตัวจะมอมแมมแทบทุกวันนะครับผม โอ้โหนะวันไหนไม่เล่นโคลนนี่ไม่ใช่ออสแล้วนะครับผมวานนี่ต้องเหนื่อยทุกวันเลยนะครับเรามาอาบน้ำกัน ว่าไง <laughs> โอเคเพื่อนเพื่อนพักมานะครับผมอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาออสไปอาบน้ำกันนะครับนี่แหละกิจกิจกิจกรรมวันของเราแทบทุกวันเลยนะครับพายออสของเรานี่จะต้องอาบน้ำด้วยกัน คือต้องพาเขาไปอาบน้ำนั่นแหละเพราะว่าตัวเขามอมแมมมากนะครับมอมแมมทุกวันด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะที่ปางเรานะครับดูครับ แม่น้ำยังสี ช็อกโกแลตเลยนะสีน้ำสีน้ำตาลนะครับเล่นโคลนทุกวัน ไม่เว้นแม้สักวันเลยออสเด้ ฟานก็เหนื่อยทุกวัน โอ้โหนะ มีน้ำอ้อยอยู่ คน คนลงอ่ะ ลงลง มีหญ้าเออ ใครจะไปป้อนที่ปากครับป้อนกล่าวให้เราป้อนที่ปาก ไป ไม่ไหลไม่ไหล เฮ้ย ไปอาบน้ำกันไปลงไป เดินไป โอเคนะครับเราก็จะอาบน้ำกันนะ โอ้โหนะดีวันนี้เรามีฟักบัวด้วย นี่ฟักบัวก็คือแบบนี้เองนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาออสเนี่ยไปอาบน้ำกันนะครับก็จะมีฝักบัวนะครับที่นี่มีฝักบัวนะจะเป็นบริเวณช้างอาบน้ำนะครับ โอเคนะเราจะพาออสไปอาบน้ำกันนะครับไปเลยครับ ไปลูกไปเร็ว ไปลงไป ดูนะไปทางนู้นเลย ลงไปเฮ้ยมาเฮ้ย ลงไป ไปลงไป <coughs> ไปลงไป มาเบนเฮ้ยเบนเฮ้ย เบนมาเบนถอยลงไป ไปลงไปไป ไปเบน เบนมาเบน คือเบนนี่ก็คือให้เขากลับกลับหน้ามาหันหน้ามานะครับผมเบนไปเบน เบน นี่ครับพอเราเป็นช้างที่ฟังรู้เรื่องหมดนะ นี่เดี๋ยวเราก็จะไปขัดเขาไปอาบเขาตรงนี้แล้วกันนะครับไปเลย เอาดิเอา นั่งลง ลงนี่เอาเอาเนี่ยนี่ถอย นั่งลงถอย เออเอาลงถอย ลงดิ นี่นะครับก็จะให้เขานอนดีกว่านะเดี๋ยวเราจะอาบน้ำเด็กที่นะครับผม เอาดิ เอาดิเอา เอา เอาละ นี่จะเป็นลำวันอ้อย มาดิ เอา มาดิ ลง เตะลงอ่ะ เตะลง เตะลงเตะลงเตะลง เอา โดดมากเลย ลงดิเอา เอา ลง เอาเตะลงไง กิน กิน เอาดิ เอาดิเอา เอาดิเอา ลงเตะลง เอาวะ ลงดิ เอาดิ ยังเนาะ ลง ลง เตะลง เอาดิเอาดิเอา เอาหนึ่ง เอาดิ เอา เอา ลงมาเฮ้ยเอาลงลงดิลงไปลงลงไป ลงไปนี่ลงลง ลงลงพี่ นี่มาลงลง เอา ลงลงไป เอาดิเอา ลง เฮ้ยลง ลง ลงดิ บน ลงดิ เอาดิเอา เอา เอาดิเอา เอากลับมาเลยลงลงดิลงดิ ลง ลงสูง ลงบน ลงดิ พูดเหนื่อยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเออเอาเลยเอาดิ เอาเอาเอา เอาสูงเอาเลย เอา บนดิบน จะเป็นน้ำอ้อยนะครับ เอาบนเอาบนบน เอามา โอเคนะครับผม เอาดิเอา เอาดิเอา เอาเอาก่อนเอา อ่ะลุกมาลูก โอเคนะครับนี่ก็ อาบน้ำเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมพลายอ๊อดของเรา โอ้โห เอาดิเอา ถอย กลับมากลับบนสูงถอย ออถอยกันถอยกันถอย ถอยกลับบนถอย ไปกลับมาบนสูงเป้า พ่นน้ำหน่อยบนสูงเป้า สูง เป้าดิเป้า เป้า เป้าดิ โอ้ยโทรศัพท์ อะไรเนี่ย โอ้โหนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์เราเปียกหมดเลยนะครับสภาพตอนนี้โอ้โห โอเคนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ดูดิ เปียกทั้งช้างทั้งคนเลย ขอกินอยู่ กระเป๋าเราก็โอ้โหกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่นะแป๊บนึงเอาดิ เอาดิ เอา เป็นพลายอ๊อดนะครับเป็นน้ำอ้อยนะ เอาตกจับลูกมา จับลูกมาตกลูกมา เห็นไหม นี่นะ จับขึ้นมา ตอนนี้ นี่ก็จะเป็นลูกชายสุดหล่อของเรา นี่ นี่อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับผมวันนี้ก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะ ได้ขัดกันเต็มที่นี่ นี่การที่ตัดงานี่ก็บอกให้เลยว่าช้างใช้ชีวิต ดีมากเลยนะตั้งแต่งาเขาสั้นแบบไม่เหมือนช้างดูมีความสุขขึ้นนะครับ นี่ก็จะเบาเบาเขาหน่อย แต่ความหล่อเขาลดลงหน่อย <laughs> อ่ะที่สบายใจเลยนะ บน โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนี่ก็จะเป็น ชีวิตยามเช้าของผมนะที่ต้องดูแลออสนะครับ แป้นเราก็อยู่ในโรงอยู่ข้างบนแป้นเราไม่ค่อยสกปรกเพราะว่าแป้นเรามีโรงนะครับช้างที่มีโรงอยู่นี่คือเขาก็จะไม่ค่อยเล่นดินเล่นโคลนเท่าไหร่นะครับเนื่องว่าเนื่องจากเขาอยู่ในโรงนะครับแต่ออสอยู่นอกโรงนะก็จะ ดินโคลนนะครับก็จะเต็มไปที่ที่หลักของเขานะครับเขาก็จะขุดใช้งาขุดแล้วก็ ทาตัวเลยนะครับเช้ามาเราก็มาทำความสะอาดกันนะครับตกเย็นมาเขาก็เล่นโคลนนะครับเช้ามาเราก็ทำความสะอาดกันอย่างนี้ไปจะประจำนะครับผม คือช้าง ที่ไม่ได้อยู่ในโรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ ความสะอาดเนี่ยสะอาดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ เล่นโคลนอีกนะครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับเราก็จะเดินทางกันกลับแล้วนะครับยังไงก็อย่าอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับควานแดงนะครับผมก็ดูแลช้างมา นานมากนะครับยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ถือว่าประสบการณ์ผมเนี่ย ก็ได้แหละนะครับผมผมอยู่กับช้างมานานนะอยู่ทั้งช้างตัวผู้ตัวเมียด้วยนะถือว่าเราผ่าน ประสบการณ์ร้ายๆมาก็เยอะเช่นกันนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราจะ นั่งคอเอาตะขอก่อนมีตะขอต้องมีตะขอนะขี่ช้างไม่มีก็เราจะคุมเขายาก นะครับบางทีช้างก็อารมณ์ดีบางทีเขาก็อารมณ์เสียเหมือนเรานะ นี่วันนี้เขาอารมณ์ดีเราก็ไม่ต้องใช้ตะขอก็ได้แต่ถ้าวันไหนอารมณ์เสียเราก็ไม่ควรนะทิ้งตะขอนะครับผม ไปลงมาลง นี่ฮะในการขึ้นของเรานะ นี่ โอ้โหโอ้โห เอ้ยจะตกไหมไม่ตกนะครับนี่ก็เปียกกันทั้งช้างทั้งคน <laughs> นี่ ไม่มีออสหมดแล้วลูกหมดแล้วนะครับผม อ่ะสวัสดีครับหน่อยเร็วครับเสียงก่อน ครับหน่อยเสียง อ้วนอ้วน อ้วน อ้วนอ้วนนี่ดิอ้วน <laughs> โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นพายออสนะ หมดหรือยังอ๋อมี มีอยู่นิดนึงนะครับป้อนด้านบนหน่อย นี่นะครับ ป้อนหน่อย นี่นะครับ นี่นะ อร่อยหวานนะครับเป็นน้ำอ้อยนะครับผม พกพาได้สงบสะดวกสบาย ช้างก็ชอบ น้ำอ้อยนะครับเวลาเราฝึกช้างนะน้ำอ้อยนี่ก็ดีมากนะครับหรือไม่ก็ไอ เอ่ออ้อยนะครับตัดเป็นท่อนแบบนี้เท่านี้นะ แล้วก็ค่อยค่อยฝึกเขา นะครับมันก็จะ ดีนะครับ พบพาได้ง่ายแล้วก็ช้างก็จะติดเราด้วยนะครับช้างก็จะรักควานยิ่งขึ้นนะเวลาเราให้กินน้ำอ้อยทุกวันทุกวันนะเพราะว่าช้างก็ รักเรานั่นแหละเพราะว่าเราดูแลเขานะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินทางกัน กลับที่หลักแล้วไปกินหญ้ากันต่อนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินทางกันกลับแล้วนะครับนี่จะเป็น คอหัวพลายอ๊อดนะฮะ ดูครับ เฮ้ย นี่ไงไป ด้านหลัง นี่ ขอหญ้าหน่อยดูกินหญ้ายังไง ไม่มีนะ ดูเด็ดไม้อะไรเด็ดทุกอย่าง พอแล้วมั้งออสเอ้ย กินด้วยเลยเนี่ยอะเนี่ย ใบไม้อย่างนี้ก็กินนะครับดูดิไม่รู้ว่าเขากินได้นะ นี่ถ้าเราไม่เดินผ่านเราก็ไม่รู้ว่าช้างกินอะไรได้ ช้างเนี่ยกินหญ้าในป่าเนี่ยแทบ แทบทุกชนิดนะครับผมมีไม่กี่ชนิดนะที่ช้างไม่กินนะครับผมต้องบอกเลยว่าช้างกินหมด มีไม่กี่อย่างเองนะครับผม เห็นเขาบอกว่าประมาณสัก ไม่เกินสิบอย่างนะครับที่ช้างกินไม่ได้นะนอกนั้นกินได้หมดนะในป่าอะไรพวกนี้นะครับผม ทั้งรากไม้เปลือกไม้อะไรเนี่ยกินได้หมดเห็นไหมฮะ นี่เมื่อก่อนออสเราเข้าป่านะเดี๋ยวนี้เราไม่เข้าป่าเพราะว่า เขาโตขึ้นแล้วก็ บางทีเขาก็ไม่ฟังเรานะเวลาเขาอยู่ บริเวณโซ่ยาวๆความอิสระเขาเยอะขึ้นนะบางทีเขาก็ดื้อนะครับผมเวลาเขาดื้อเนี่ยอันตรายมากนะครับช้าง ช้างยิ่งตัวใหญ่อันตรายมากๆเลยแรงเขาเยอะนะครับ เราก็ไม่อยากจะเอ่อเสี่ยงอะไรมากมาย คือผูกที่ปางนะครับหาตัดหญ้าให้เขากินนะครับ แต่เราก็ไม่ได้เข้าเข้าป่าเลยนะครับผมโอเคนะครับนี่ก็พลายอ๊อดนะครับ นี่ก็ ชีวิตประจำวันพลายอ๊อดกินหญ้า ไปเร็ว ไปนะครับโอเคครับ กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีนะครับ